พิงกี้ฝากถึงสาวๆบ้านเล็กบ้านน้อย ให้ดูเจ๊เป็นตัวอย่าง ช้าๆ ไม่ต้องรีบ สวัสดีครับมาพบกับช่องยอดศรี Channel นะครับสำหรับคลิปนี้จะพาท่านผู้ฟังทุกท่านไปติดตามความเคลื่อนไหวของพิงกี้นะครับ อย่าให้องค์แม่ต้องประทับเตือนแล้วนะ เมื่อคุณแม่ธัญญา ไม่ทนหลังมีนักศึกษาสาวไม่ประสงค์ดี ส่งข้อความมาหาน้องลียาและลียาเองตระกูล งานนี้ทำให้คุณแม่ธัญญาถึงกับเดือดเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ในอินสตาแกรมของธัญญาได้โพสต์ภาพคู่กับทนายเจมส์พร้อมแคปชั่นว่า ขอบคุณทนายเจมส์ที่ให้คำปรึกษาเรื่องการคุกคามเด็กทางโซเชียล พ่อแม่ที่มีลูกเริ่มโตต้องคอยสอดส่องนะคะ บางครั้งอาจจะมีผู้แซงประสงค์ดี แต่จริงๆประสงค์ร้ายเข้าหาเด็กทางโลกโซเชียล ถ้าเกิดขึ้นเราฟ้องได้ค่ะ นอกจากนี้ใน Facebook ของธัญญายังได้โพสต์ข้อความพร้อมแคปชั่นว่า องค์แม่ไม่ได้ลงสนาน ยุ่งกับลียา คิดว่าจะรอดไหม โดยล่าสุด พิงกี้ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าววันบันเทิง อัปเดตเรื่องผลงานต่างๆของตัวเอง พร้อมทั้งพูดถึงเรื่องส่วนตัวของตัวเอง ก่อนหน้านี้ที่เป็นบ้านเล็กของเป๊กและธัญญาซึ่งพิงกี้ได้เตือนสติว่า ฟังเจ๊นะ เจ๊อาบน้ำร้อนมาก่อน อาบมาเยอะมาก พร้อมกับหัวเราะ ใจเย็นๆนะน้องไม่ต้องรีบ เดี๋ยวได้ของไม่ดีนะ อยากให้สาวๆทุกคน ดูเงินในบัญชีนะ แบบเฮ้ย เราก็ทำงานเองได้ ไม่ต้องไปขอเงินใคร เรามีคุณค่าในแบบของเรา ไม่อยากให้คิดว่าจะต้องรีบมีแฟน ครับนี่ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของพิงกี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับบ้านเล็กบ้านน้อยนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องยอดศรี Channel ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ